อ่ะเดี๋ยวก่อน ก่อนจะไปรับชมคลิปกัน ขอแนะนำร้านเติมเกมสำหรับสายกาชา Inblackm Thailand เปิดมานานถึง 10 ปี พร้อมโปรลดสูงสุดถึง 30% จากยอดผู้ติดตามเพจถึง 500,000 คน ถ้าใครนะคะกำลังหาร้านเติมเกมอยู่นะ แนะนำร้านนี้เลย เติมดีเติมไว รับประกันสินค้าให้ได้อีกด้วยนะคะ สวัสดีทุกคนเลยค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ สู่ช่อง8bahtzค่ะ ก็วันนี้นะคะไม่มีอะไรมากเราก็จะพาทุกคนนะคะ มาดูเกี่ยวกับความแตกต่างนะคะของท็อปปิ้ง ลดความเสียหายและท็อปปิ้งโจมตีนะคะ ที่เซฟนำมาผสมกันใน 2 ทีมนะคะสำหรับตัวของดาโกโก้หลายคนนะคะอาจจะคิดว่าเอ๊ะเราควรใช้ท็อปปิ้งไหนดีกว่ากันนะคะ วันนี้เซฟก็จะมาบอกถึงความแตกต่างแล้วก็ตำแหน่งความเหมาะสมนะคะ ว่าทีมไหนใช้อันไหนดีกว่ากันนะคะ หลักๆแล้วเนี่ยการจัดท็อปปิ้งเนี่ยหลายคนอาจจะสงสัยเหมือนกันเนาะว่าเอ้ยทำไมต้องผสมท็อปปิ้งทำไมใช้แบบเดียวผืนเดียวไปเลยไม่ดีกว่าหรอท็อปปิ้งเหมือนกัน 5 เม็ดเลยไม่ดีกว่าหรอ เพราะว่ามันได้เอฟเฟกต์เพิ่มเติมนะคะ ก็อันนี้นะคะเซลก็จะบอกทุกคนนะคะว่าที่จริงเนี่ยถ้าใช้ 5 เม็ดเนี่ยมันก็ดีมากๆเลยนะคะทุกคนแต่บางทีเนี่ยด้วยความที่ท็อปปิ้งนะคะมันไม่ได้หากันง่ายๆเนาะเซลเข้าใจทั้งมือใหม่และมือเก่าบางคนก็ยังหาท็อปปิ้งยากไหนจะเล่นหลายตัวอีกอะไรอย่างนี้นะคะบางทีการย้ายท็อปปิ้งเนี่ยอาจจะทำให้เงินหมดได้เนาะวันนี้นะคะก็เลยจะมาสาธิตให้ทุกคนน่ะได้ดูกันเนาะว่าความต่างนะคะระหว่างการใช้ท็อปปิ้งลดความเสียหายล้วนไปเลยของดาโกโก้เนี่ยกับที่มีพลังโจมตีเสริมมาบ้างเนี่ยมันต่างกันยังไงนะคะ 1เราต้องมาดูก่อนว่าทีมของเราใช้เป็นทีมไหนนะคะ เดี๋ยวเซฟสาธิตทีมที่เซฟใช้ให้ดู กรณีนี้นะคะ ตัวของดาโกโก้ของเซฟเนี่ยมันเป็นแท้งตัวเดียวนะคะ ทุกคนพอเป็นแท้งตัวเดียวแบบนี้แล้วเนี่ยการใส่ลดความเสียหายล้วนถือว่าเป็นอะไรที่โอเคมากกว่านะคะ แล้วก็สังเกตด้วยว่าทีมของเรา damage พอไหม อันนี้นะเป็นอีกอย่างหนึ่งที่เราต้องสังเกตเป็นอันดับที่2เลยนะคะ คือ 1 ถ้าเป็นแท้งตัวเดียวเนี่ยยังไงก็ต้อง fix นะคะ ในส่วนของลดความเสียหายให้อยู่แล้วเนาะเราจะดึงดันนะคะ หรือฝืนที่จะใส่โจมตีไปด้วยเนี่ยอันนี้ไม่ได้เลยเนาะเพราะนอกจากจะยืนให้ทีมไม่ได้แล้วนะคะ อาจจะทำให้ทีมเนี่ยล่มได้เหมือนกันนะทุกคนนี่ลองดูนะคะ บางทีหลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยเราใส่ cool time ให้ตัวอื่นอย่างเงี้ย damage มันพอไหมนะคะ เราลองดูว่า damage เนี่ยมีประมาณกี่ตัว ขั้นต่ำนะคะอยากให้มี damage ประมาณ 2-3 ตัวรวมตัว support ไปแล้วด้วยนะคะ แบบเมื่อกี้เนาะ เดี๋ยวมาดูทีมนี้กันนะคะ เหมือนทีมนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเซฟเอาตัวดาร์กโกโก้นะคะ อย่างที่บอกไปถ้ายืนแท้งเดี่ยวแบบนี้เนี่ย ต่อให้มีตัว summon นะคะ มาช่วยยืนข้างหน้าบ้าง หรือตัวน้องแกะอันนี้ก็คือจะมี2ตัวเนาะก่อนหน้านี้นะคะ ก็จะมีแค่ตัวเดียวเนาะน้องแกะใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็นแบบว่ามีปุ้มปุ้ยนะคะ มายืนข้างหน้า ยังไงเราก็ต้องมีในส่วนของลดความเสียหายล้วนไว้ก่อน นอกจากว่าทุกคนลองไปเล่นแบบหลายทีหลายหนแล้ว แล้วรู้สึกว่าโอ๊ยทีมเรายืนสบายเนาะยืนแบบ easy มากเลยนะโกโก้ยืนได้แล้วยังไม่มี damage เพิ่มเนี่ยค่ะ ลองอาจจะเสริมหรืออาจจะเพิ่มตัวอื่นเข้ามาแทนก็ได้เป็น heal เดี่ยวไปเลยอะไรอย่างนี้ก็ได้เช่นกันนะคะทุกคน คือบางทีอ่ะเราเข้าใจว่าหลายๆคนก็ยังหาท็อปปิ้งให้กับดาร์กโกโก้อยู่ แล้วบางทีตัวอย่างบางตัวอย่างเนี่ยมันก็อาจจะทำยากเกินไปเหมือนของเซฟเนี่ยบางทีลดความเสียหาย 40% เนี่ยมันก็ทำยากเกินไปเราก็เข้าใจทุกคน ก็เลยคิดว่า เบื้องต้นเนี่ยให้ทุกคนนะคะทำแบบ ถ้าใช้ลดความเสียหายล้วนนะใช้ไปเลย5เม็ดนะคะเพื่อให้มันได้ combo ข้างล่างอีก5เปอร์เนาะมันจะได้ต่ำๆแล้วเนี่ยมันได้25เปอร์นะทุกคนอันนี้น่าจะช่วยหลายๆคนได้นะคะ แล้วถ้าเกิดว่า เป็นแท้ง2นะคะก็เดี๋ยวจะมีเงื่อนไขให้ดูอีกทีนึงเหมือนกัน นี่ค่ะ อันนี้นะคะก็บางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยใช้ทีมไหนดีหรือแบบ ใช้ไม่ถูกใช้อะไรดีนะคะเดี๋ยวมาดูกรณีนี้กันเนาะอันนี้นะคะอีกฝั่งนึงเนี่ย เขาเป็น damage 2ตัวนะคะ damage หลักๆเลยอะ2ตัวแล้วก็ตัวดาโกโก้มายืนคู่กับเคฟนะคะเราลองสังเกตดูดีๆถ้าเกิดว่าตัวของดาโกโก้เนี่ยมันยืนคู่นะคะกับตัวแท้งตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยเราสามารถใส่เป็นท็อปปิ้งพลังโจมตีผสมกับลดความเสียหายได้ เดี๋ยวมาดูก่อนนะถ้ายืนคู่เคฟหรือโฮลี่เบอร์รี่ใส่เป็นลดความเสียหายล้วนหรือลดความเสียหายผสมพลังโจมตีก็ได้นะคะอันนี้มาผสมกันแต่ถ้ายืนคู่กับลุงซีรอนนะคะ จะบอกทุกคนว่าถ้าคู่กับลุงซีรอนเนี่ย อาจจะใส่ลดความเสียหายก็ได้แล้วแต่ทุกคนเลยแต่ว่าต้องคำนึงถึงว่าให้ตัวของดาร์กโกโก้เนี่ยตายก่อนเท่านั้นนะคะอย่าใส่เยอะจนเกินไปหรือใส่เป็นโจมตีล้วนไปเลยก็ได้นะคะอันนี้ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละตัวยืนกับตัวไหนบ้าง เพราะว่าเรารู้สึกว่าหลายๆคนพยายามแบบอาจจะหาทีมทำไกด์ตามนะคะแต่ท็อปปิ้งอาจจะไม่เอื้ออำนวยอย่างนี้เนี่ยเราก็มาเน้นดูที่เอฟเฟกต์เพิ่มเติมได้นะคะทุกคน อันนี้นะคะเหมือนเอาทีมเซฟเนาะมาช่วยตีนะคะอันนี้อีกลืมบอกทุกคน ข้อดีของดาร์กโกโก้นะคะที่เซฟรู้สึกว่าปลื้มปิติมากๆคือ passive ของดาร์กโกโก้ ลดเขาเรียกไงลด debuff 20% เป็น passive แบบคือไม่ต้องใช้ skill ใดๆคือยืนโง่ๆก็ลดอะไรนะลด debuff ตัวเองไปแล้วอะ20 เปอร์ เวลาติด stun หรืออะไรเนี่ยนางจะหายก่อนเพื่อนนะคะเรารู้สึกว่าเป็นอะไรที่ดีมาก ถ้ามายืนตัวหน้าเวลาโดนสาวเจ้าป่าแบบทีมเมื่อกี้นะคะ มา stun ปุ๊บ ถ้าเกิดดาร์กโกโก้มันยืนตัวเดียวเนี่ย มันก็หายไวนะทุกคนหาย stun ค่อนข้างไวมากนะคะ แทบจะติดน้อยมากๆเลย แล้วยิ่งได้ buff ของพาเฟ่ไปอีกนะบางทีถ้าได้ buff พาเฟ่บวก buff ตัวเอง 20 เปอร์แล้วเป็น 60 เปอร์แล้วนะคะ เวลาโดนกระโดดตึงแล้วก็จะหาย stun เนี่ยค่อนข้างไวนะคะ อันนี้ก็เราเอาไปใช้เวลาเจอกับทีมสาวเจ้าป่าได้นะคะ ท็อปปิ้ง ที่เซฟบอกไปนะ ถ้าทุกคนกังวลว่าลดความเสียหายเนี่ยจะทำได้ยากนะคะ ก็พยายามหานู่นหานี่ มาผสมเพิ่มเติมกันได้นะคะทุกคน แล้วก็ท็อปปิ้งอันนี้นะคะเซฟอยากจะแนะนำแบบนี้ว่าถ้าเกิดเรายืนคู่กับตัวที่ถึกๆนะคะ ใช้เป็นอันนี้ไปเลยก็ได้เนาะอย่างน้อยเป็น damage เสริมนะคะเพราะดูสิทุกคนประมาณ 29-30% นะคะ damage ที่เราได้มาความอึด เราอาจจะหาท็อปปิ้งที่มันดีกว่านี้ก็ได้เนาะอันนี้ของเซฟลองผสมแบบเปอร์น้อยๆมาเลยค่ะ มาลองผสมดูนะคะ นี่ มี 2 อันที่ให้เลือกนะคะ เซฟเคยลองเล่นลดความลด cool time และ cool time ล้วน 5 เม็ดมันยืนไม่ไหว นะคะ แต่ skill ไวจริงไหมไวไวไวขึ้นเยอะเลยนะคะ แต่อันนี้ปัดตกไปก่อนนะคะ ก็จะเน้นไป2อย่างคือ cool time ไม่ใช่ cool time ลดความเสียหายล้วนนะคะ กับลดความเสียหายผสมพลังโจมตีนะคะ หรือเป็นพลังโจมตีไปเลยก็ได้ แต่ลดความเสียหายต้องมี 25% ขึ้นไปนะคะ ก็ลองประเมินดูได้นะคะ อันนี้เซฟก็ถือว่ารีวิวไปในตัวเลยกันแล้วกันเนาะว่าน้อง ดาโกโก้นะคะ เป็นยังไงบ้างการใช้ skill เอ่ยอะไรเอ่ย skill ดีไหม แล้วก็อีกหลาย ๆ อย่างนะคะ ที่เป็นปัจจัยเพิ่มเติมมาทำให้ดาโกโก้เรายืนได้เนี่ย ไม่ใช่แค่ในส่วนของท็อปปิ้งเท่านั้นนะคะ เหมือนถ้าใครทำท็อปปิ้งไม่ไหว แบบโอ๊ยฉันสุ่มหาอัปเกรดท็อปปิ้งอะไรก็แล้วยังได้เกลืออยู่หรืออะไรเงี้ยค่ะ มีอันนึงที่ได้ใช้ถาวรแน่นอนคือศูนย์วิจัยค่ะทุกคน ศูนย์วิจัยนะคะ เนื่องจากดาโกโก้เนี่ยเป็นในสายซุ่มโจมตีนะคะ ไม่ใช่ซุ่มโจมตีสายจู่โจมนะคะ โอ๊ยวันนี้เบลอมาก นะคะ ก็เป็นสายจู่โจมนะคะ ทุกคนก็ไปอัพนะในศูนย์วิจัยคุกกี้นะคะลองหาข้างล่างดูเดี๋ยวเซฟจะเปิดให้ทุกคนได้ดูกันพร้อมๆกันเลยเนาะ เพราะว่าคนอาจจะงงว่า เฮ้ย เราอัพยังไงบ้างนะคะ อัพถึงไหน อัพอะไรบ้าง อัพไม่ถูกเนี่ย เดี๋ยวเซฟพาไปดูพร้อมๆกัน นี่นะของเซฟเมืองอาจจะรกๆหน่อย มาตรงนี้นะคะ แล้วก็คลิกในส่วนของศูนย์วิจัยคุกกี้นะคะ มันจะมีทั้งพลังโจมตี พลังป้องกัน อัตรา critical นะคะ พลังชีวิต เหมือนอันนี้ของเซฟเนี่ย เพิ่มพลังโจมตีสายจู่โจมเนาะให้ค่อนข้างเยอะ เพราะว่า1ค่ะซีรอนบางทีเซฟก็ใช้นะคะ ในดาร์กโกโก้อีกนะคะ ตันอัพจนตันอ่ะมันเพิ่มถึง 3% นะคะ เซฟว่าไอ้พวกนี้เนี่ยเหมือนได้ท็อปปิ้งมาอันนึงเลยนะ ออฟลองตันมาอันนึงเลยนะคะ นี่ค่ะ เรามาอัพในส่วนของเลเวล1ก่อนก็ได้ เลเวล1เนี่ยมันใช้เงินค่อนข้างน้อย แล้วก็วัตถุดิบมันก็ ปานกลางนะคะนี่ เราอ่ะมาตามเก็บในส่วนของเพิ่มพลังป้องกันตรงนี้ก็ได้นะคะ ทุกคนมันได้เปอร์ค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วใช้เงินไม่เยอะในเลเวล1เลเวล2นะคะ อัพแค่ประมาณถึงเลเวล5ก็ได้ เราอัพเฉพาะสายได้นะคะ ทุกคนหรือถ้าใครอยากจะอัพแบบให้มันถึกไปพร้อมๆกันเนี่ยเอาแล้วก็อัพคุกกี้ทั้งหมดได้นะคะของเซฟเนี่ยจะเลือกอัพเป็นบางส่วนไปก่อนเนาะเพราะว่า อุปกรณ์เราไม่พอนะคะ เงินการอัปเกรดไม่พอ อยากให้เน้นนะคะในส่วนของพลังโจมตีด้วยนะคะ เพราะว่า มันค่อนข้างเป็น key หลักอีกตัวหนึ่งนะที่แบบลด debuff เอยโจมตีเอยแทงข้างหน้าเอยยืนอึดเอยอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดใครที่แบบรู้สึกว่าหาท็อปปิ้งไม่ได้นะอย่างที่เซฟบอกแล้วเงินค่อนข้างเยอะและเหลือนะคะ ก็มาอัพในส่วนนี้ได้ถือว่าช่วยระยะยาวมากๆเลยนะคะทุกคน อีกอย่างหนึ่งนะคะ พวกแลนด์มาร์คต่างๆเนี่ยก็สำคัญมากๆเลย อย่าลืมอัปเกรดนะคะ หรือซื้อแลนด์มาร์คมาวางด้วยแลนด์มาร์คใหม่ก็ถือว่าปังปุริเย่นะคะ ถ้าติด critical ก็คือ damage ติด cri ปุ๊บแรงขึ้นไปอีกนะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะสำหรับใครที่ยังหาท็อปปิ้งนะคะ ใส่ให้ตัวของน้องดาร์กโกโก้ยังไม่ได้เนาะก็ลองเอาเทคนิคนี้นะคะ ไปใช้ดู สรุปอีกทีนึงนะคะ ถ้ายืน 2 ตัวเนาะดาร์กโกโก้สามารถใส่โจมตีได้นะคะ ช่วยได้ แต่ถ้ายืน 1 ตัวเดี่ยวๆเลย ลดความเสียหายล้วนเท่านั้น ดันให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ถ้าแบบ ดันไม่ไหวแล้ว อย่างน้อย 5 เมตรต้องมีนะคะ จะได้ เอฟเฟกต์เพิ่มเติมข้างล่างอีก 5%นะคะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับการปั้นนานในส่วนของน้องดาร์กโกโก้กันนะคะ ก็ ทยอยเก็บกันได้นะคะ หรือถ้าใครยังไม่ได้นะคะ อยากได้การันตีเนี่ยเซฟมีแพ็กเกจนะคะ แนะนำเลยนะคะ 3 แพ็คนี้นะ สามารถไปเติมนะคะ แล้วก็เอาแสงเนี่ยมาสุ่มกันได้ที่ตู้ของคุกกี้รสดาร์กโกโก้นั่นเองนะคะ ก็วันนี้ขอบคุณทุกการรับชมเลยนะ ถ้าใครสงสัยอันไหนนะคะ หรืออยากให้ลองทีมไหนนะคะ หรือตัวของดาร์กโกโก้เพิ่มเติมเนี่ยถามข้างล่างได้เลย หรือทาง Discord ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเซฟเนี่ยจะมาทยอยตอบทุกคนนะ เพราะว่าเซฟลองค่อนข้างเยอะพอสมควรแล้วเหมือนกันนะคะ ก็อันไหนที่เป็นประโยชน์เนี่ยก็จะมาแนะนำให้ทุกคนให้ได้ชมหรือได้รู้กันอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ใน part ถัดไปนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณการรับชมอีกหนึ่งครั้งค่ะ บ๊ายบาย